สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ ที่วิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาเจอกันอยู่ที่บ้านครับ อยู่ตรงเกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับ นี่นะครับก็จะมีสัตว์เยอะแยะนิดนึงครับ วันนี้ทางเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH PVX ก็ได้จัดกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ ครั้งนี้จะจัดกิจกรรมอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่เจ้า ทาเปเทคตัวนี้ไปนะครับ ตัวสีแดงนะครับ ไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบ้านของแอดมินนะครับ ขอดูปรับกราฟิกแป๊บหนึ่งนะครับ เป็น epic เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็อยู่ใกล้ๆเสาเขียวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆจะบินไปนะครับ บินไปไว map ไม่ค่อยโหลดนะครับ โอ้โห ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็สำหรับคนที่อ่านชื่อคลิปก็จะรู้แล้วว่ากิจกรรมนี้เป็นอะไรนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็คือการถล่มบ้านแอดมินเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้จัดอยู่ใกล้ๆอยู่เสาเขียวนะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ไม่ค่อยไกลนะครับ ของรางวัลก็ จะให้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือของรางวัลนะครับ ทั้งหมดนะครับ กฎก็มีอยู่ว่าห้ามใช้ไททันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เผ่าที่มีแอดมิน เช่าเช่าก๊อตอยู่ก็ คนที่มีก๊อตก็ห้ามเข้าร่วมนะครับ มันก็จะโกงครับ ถ้าอยากเข้าร่วมก็ต้องมีความซื่อสัตย์ในตัวเองห้ามเปิดก๊อตนะครับ เราบินไปเลยนะว่าเราดูบ้านกิจกรรมมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ กิจกรรมก็จะสลับ เซิร์ฟ พี วี พี กับ PVX คนละอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นของ PVX นะครับ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นของ พี วี พี นะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจัดทุกอาทิตย์มันก็แอดมิน ไปจัดมันก็เหนื่อยกันนะครับ จะสลับสับเปลี่ยนคนละอาทิตย์เอานะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็อยู่ใกล้ๆที่ จัดกิจกรรมทุกครั้งนะครับ ตรง ที่แข่งชกมวยกัดกีก้าอะไรพวกนี้นะครับ หรือใกล้ๆแม่น้ำนะครับ รอยต่อระหว่างเสาเขียวกับ เขต พี วี พี นะครับ ไม่รู้ว่าบินมาไกลแมปมันจะโหลดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าไม่โหลดเดี๋ยวก็ต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ก็พวกพวกแอดมินก็กำลัง อยู่ที่กิจกรรมกันนะครับ อยู่กันรอนะครับ เดี๋ยวเราดูนะว่า แมปโหลดหรือเปล่านะครับ นี่ครับเห็นนะครับโหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายแอดมินที่รออยู่นะครับ
น้อง
ถึงแล้วทุกคน
ฮะ
เห็นเห็นเห็นพี่ไหม
ไหนไหนไหน
ไหนอะ มาทำไปบินมาแล้วแหละ
น่ะน่ะแมป
ทำเมบินมา
แมปโหลดอยู่ใช่ไหม
ดูสิ สียังจิตหลุดอยู่เลยพี่
อย่าตีน้อง
อ๋อ นี่นะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของบ้านกิจกรรมถล่มบ้าน
อย่าตีแรง
admin ครั้งนี้นะครับ
ใครนะตีนกสารนักเลงนะฮะ
รู้สึกว่าแมปไม่โหลดหรือเปล่าเนี่ยน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบโหลดไหมตอนเนี้ย
ป้อม ป้อมหายไปหนึ่งป้อมแล้วเนี่ย
เอาตีนก
สอบหาย
เดี๋ยว
แมปไม่โหลด
เดี๋ยวพี่ออกไปออกไปเข้าใหม่ก่อนนะ เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็
จะให้พี่พัดเอา
ต้นหนา
ตอนนี้ก็เข้าเกมมาใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้แมปไม่โหลดนะครับ ป้อมตัวนี้หายนะครับ นี่นะครับก็เป็นรูปร่างหน้าตาของบ้านกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวลองบินขึ้นดูมุมสูงนะว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นไม่ครบกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นบริเวณบ้านกิจกรรมนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เช้านะครับ หลังจากลงคลิปใน YouTube ไปนะครับ ถ้าเห็นคลิปใน YouTube ก็เริ่มกิจกรรมเลยนะครับ
อยากอะไรบ้างพี่
แจกก็ของในตัวพวกฟีโรโมนนะน้อง ฟีโรโมนพวกชุดเกาะอะไรพวกนี้ มีชิปม้าไฟด้วย พี่พี่เปิดให้ดูในคลิปละ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ในบ้าน เซิร์ฟก็มีอยู่สองเซิร์ฟเนาะ จะมีเซิร์ฟ พี วี พี กับ PVX น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ของแอดมินแต่ละคนในแต่ละเซิร์ฟไว้ใต้คลิปอ่ะ ถ้าคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักหาแอดมินคนนั้นได้เลย
กิจกรรมมีทั้งสองเซิร์ฟเลยนะ แต่ว่าผัดกัน
ใช่
ใช่
ผัดกันคนละอาทิตย์
นั่งของ พี พี
ใช่
อาทิตย์นี้ก็จะเป็นกิจกรรมถล่มบ้าน
พี วีพี
admin ของเซิร์ฟ PVX
ใช่
ส่วนอาทิตย์หน้า PVP จะมีกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามกัน
ใช่
อืม
ถ้าจัดพร้อมกันก็แอดมินเหนื่อยนะไม่ไหว
แอดมินเหนื่อย แอดมินไม่ได้นอนเลย คือทำนานมาก
อันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่แล้วจริงๆก็เป็นถล่มบ้านเหมือนกันใช่ไหมอาทิตย์ที่
ใช่ถล่มบ้านเหมือนกัน
ใช่แต่จะ
แต่อาทิตย์ที่แล้วเป็นของ พี วี พี
ใช่อันนี้ก็แบบจัดติดๆกันก็มาแก้มืออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ไหนนู่นมันพังไวเกินไปเนาะ
ไว้ตก
ทำไวไวมากป้อมมันน้อยด้วยอ่ะ
ใช่
คอมมันวางได้น้อยเกิน
ไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
ไม่ค่อยมีเวลาทำด้วยแหละ
ใช่
ไม่ป้อมมันป้อมมันวางได้น้อย
รีบ รีบรีบทำด้วยเนาะมันเวลามันอะ
รีบทำเวลาน้อย
แต่แบบพื้นที่มันแบบจำกัดไงมันวางแบบน้อยมาก
อาทิตย์ที่แล้วมันอาจจะจำกัดพื้นที่ก็ได้
อืม
เพราะว่าพื้นที่มันเกาะเล็ก
ก่อเล็กนิดเดียวแล้วก็วางแบบแป๊บเดียวไม่ได้แล้วอ่ะไอ้มันไม่มีที่วางหรอก
อืม
นะครับ
มันน่าจะวางป้อมได้แบบเยอะๆเนาะเยอะกว่านี้
วางเหมือนใน พี ซี อ่ะ พี ซี นี่วางได้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ เยอะมากนี่วางได้แค่เท่าไหร่เองเนี่ย
แต่แต่เขาบอกว่า พี ซี นี่วางได้เยอะแต่ป้อมมันไม่แรงอะเนาะ
ป้อมไม่แรงเนาะ
ใช่
เอาผมเอาของฝากมาให้
นะครับ
อะไร
ก็เป็นบริเวณของกิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับสำหรับเซิร์ฟ PVX นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเปิดกิจกรรมแล้วนะครับประมาณช่วงเช้าๆอ่ะประมาณไม่เกินสิบโมงแล้วมั้ง
ประมาณสักประมาณสักแปดโมงอะ
ใช่
เขาทำอะไรน่ะ
มันก็จะเปิดให้ถล่มเอาของรางวัลกันแล้วเดี๋ยวก็จะเอาของรางวัลในตัวนี้ไปใส่ในบ้านนะครับใครตีแตกได้ก็ของรางวัลไปเลยนะครับพวกฟีโรโมนพวกโยโย่หมีด้วยนะครับมีเชือกกระโดดด้วย
พ่อผมแถม
แล้วก็มีชิปชิปม้าไฟหนึ่งอัน
อืม
ชิปม้าไฟก็ไปจับ
มีโล่
พี่สีระวัง
กันเอง
ใน
จิ้งจกตกใส่หัวนะ
ฮะ
หืม
พี่สีระวังจิ้งจกตกใส่หัวนะ
ไหนอ่ะมีจิ้งจกด้วยอ่ะ
นี่ไง
จริง
เอาละเดี๋ยวพี่จะจบคลิปแล้ว
จิ้งจกอยู่ข้างบน
สุดท้ายนี้ก็ พามาชม
จิ้งจก
บริเวณกิจกรรมแค่นี้นะครับ
จิ้งจกสีแดง
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
จิ้งจกแดง